มีประเด็นเรื่องของภาพต้นสักจำนวนมากในป่านะครับแล้วก็ถ่ายออกมาแล้วบอกว่าต้นสักเหล่านี้กำลังจะถูกตัดเพื่อเอาไม้สักไปทำอาคารรัฐสภาแห่งใหม่
2,000 กว่าต้นค่ะ
จำนวน 5,000 ท่อนใน 2,000 กว่าต้นนี่แหละครับหลายคนก็แชร์กันไปนะครับเรื่องนี้ไปถึงหูท่านนายกรัฐมนตรีเรียบร้อย
อืม
พอถึงหูท่านนายกก็เลยสั่งการไปเลยครับให้กระทรวงทรัพย์เนี่ยลงไปดูแลบอกว่าหยุดดำเนินการทันทีไปดูกันนะครับ นี่คือสภาพต้นสักครับที่มีอายุเก่าแก่กว่า 30 ปีในพื้นที่ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้บริเวณบ้านป่าสักงามอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถูกสำรวจแล้วก็ทำเครื่องหมายเอาไว้สีแดงๆแบบนี้นะฮะบนต้นสัก ลำต้นขนาดประมาณ 8 นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ก็เตรียมนำมาสร้างเป็นอาคารรัฐสภาแห่งใหม่หลังจากพบว่าหมดอายุในการขอสัมปทานเช่าพื้นที่แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ครับเขาคัดค้านห้ามตัดเพราะว่าเป็นป่าอนุรักษ์และเป็นป่าต้นน้ำเขื่อนแม่กวงด้วยนะครับ ต้นสักขนาดใหญ่เหล่านี้เป็นสักที่อยู่ในบ้านป่าสักงามมีอยู่ทั้งหมด 2,000 กับอีก 27 ต้นพื้นที่กว่า 1,300 ไร่แต่ว่าจำนวนไม้สักที่ต้องการนำไปก่อสร้างอาคารรัฐสภามีราวๆ 5,000 ท่อนด้วยกันครับ ผู้ใหญ่บ้านป่าสักงามนายมนเทียนบุญช้างเผือกบอกว่าการที่ชาวบ้านคัดค้านเพราะว่าพื้นที่ปลูกต้นป่าสักมันอยู่ในโครงการพระราชดำริและที่ผ่านมาก็มีการอนุรักษ์และก็ตั้งกฎเกณฑ์ให้ช่วยกันดูแลผืนป่านี้เอาไว้ไม่ให้ถูกทำลายที่สำคัญมันเป็นป่าสันเขาป่าต้นน้ำมีพื้นที่เกือบ 2,000 ไร่นะครับเพื่อช่วยให้ฝนตกน้ำก็จะไหลลงสู่แม่น้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราต่อไป ส่วนทางด้านสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ก็เตรียมทำรายงานชี้แจงกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงให้รับทราบต่อไปตอนนี้บอกว่ายังไม่ได้มีการตัดแล้วก็ยังไม่ได้มีการนำเอาไม้ออกจากพื้นที่นะครับเป็นเพียงแค่การสำรวจแล้วก็ทำเครื่องหมายตีตราไว้เท่านั้นก่อนนะฮะ
อ๋อ ยังไม่ได้ตัดแต่อย่างใดนะคะ
ยังไม่ได้ตัดฮะ ทำเครื่องหมายรอเฉยๆอันนี้ถ้านายกบอกว่าเข้าถึงหูแล้วสั่งให้หยุดดำเนินการก่อนเนี่ยก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
โล่งอกนะคะ ค่ะ